สวัสดีนักเรียน วันนี้ก็มาต่อในหัวข้ออันใหม่นะคือวิดีโอตอนที่34นะ เอาละนะ ครูได้ให้คาถาเรียนดีเรียนเก่งปฏิภาณไหวพริบดีแล้ว ก็ทุกคนก็ไปทดลองใช้ดูเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรไปหามท่องมากๆว่ามากๆก็จะมีผลแต่ถ้า ทำยอกยอกแยกแยกก็ไม่มีผล ท่องให้มากทำให้มากก็จะมีผลดีเราก็จะเรียนเก่งขึ้นดีขึ้นเป็นคาถาหลวงพ่อขาวนายโยสิ่งเป็นสิ่งที่ดีๆถ้าสิ่ง ที่ไม่ดีแล้วไซครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าท่าน พระอรหันต์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ท่านไม่นำมาบอกเราเนาะ เอา คนก็ต่อ เอกสารเล่มเดิม เปิดไปบทที่3ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ ต่อจากคราวที่แล้ว มันเป็นเรื่องใหม่ ที่3คราวที่แล้ว มันแบบหน้า52อันนี้ก็ต่อ ไปอีก เปิดไปอีกเรื่องบทที่3ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม นะฮะบทเรียนนี้ว่าเรียนไปก็จะงงๆหน่อยๆมันก็อาจจะ ยากขึ้นมานิดนึงนะ เอาละ เริ่มต้นตัวแปรสุ่มกับการแจกแจงความน่าจะเป็นครูก็ขอสอนตามชีตอ่านตามชีตเอกสารไป นะเป็นลำดับ เพราะว่าก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันด้วย นะ ตัวแปรสุ่ม variable แปลว่าตัวแปร random แปลว่าการสุ่มการสุ่มก็คือการจับฉลากอย่างเงี้ยการเลือกจับฉลากการสุ่มกันมา ไม่ได้เลือกเจาะจง นะเปิดโอกาส ให้ แต่ละสมาชิก ในกลุ่มนั้น มีตัวเลือกเท่ากันเช่น คำว่าสุ่มเช่นครูนักเรียนมีห้องหนึ่งต้องการสุ่มนักเรียนออกมารับ รางวัลทอง1 บาทเนี่ยครูก็เอา ชื่อนักเรียนทุกคนใส่กระป๋อง แล้วเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หลับตา จับขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นการสุ่ม นะสุ่ม คือไม่ได้เจาะจง นะ เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ โอกาสที่จะได้รับการสุ่มรับการเลือกเท่ากัน หรือเรียกการจับฉลากก็ได้ เพราะ probability distribution ก็คือ probability แปลว่าความน่าจะเป็น ส่วน distribution คือการแจกแจงนะ อ้าวตัวแปรสุ่ม random variable ความหมายชนิดของตัวแปรสุ่ม ก็อ่านไปก่อนนะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอธิบายตัวอย่างประกอบไปก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเรื่อยๆ ความหมายและชนิดของตัวแปรสุ่ม การทดลองสุ่มหรือการทดลองแบบสุ่ม random trial trail การทดลองคือการกระทำใดๆที่ผู้ กระทำไม่สามารถจะทราบผลล่วงหน้าว่า จนกว่าจะทำเสร็จสิ้นแล้วถึงจะรู้นะจึงจะทราบผลที่ถูกต้องอย่างเช่น เรียนโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกลูกเต๋ามีแต้มอะไร1 2 3 4 6แต้ม1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6 6แต้มเนี่ย เราไม่รู้แน่ชัดว่าโยนไปแล้วเราต้องรู้ว่ามันต้องออกไม่1 2 3 4 5 6ออกในอย่างดึงแน่ นะใน6แต้มเนี่ยแต่โยนไปปุ๊บ ปั๊บพอหงายขึ้นมาจะรู้ชัดว่า ที่จะเกิดขึ้น หรือการโยนเหรียญ1อัน เหรียญ1อันเหรียญก็มีด้านหัวกับด้านก้อยโยนไปเนี่ยมันต้องเกิดหัวหรือไม่ก็ก้อยสองทาง แต่เราจะโยนเราไม่รู้มันจะออกหัวหรือก้อยใช่ไหมต้องโยนไปแล้วมันจะรู้อย่างเงี้ย เรียกว่าการทดลองสุ่ม หรือการ สลับไพ่มีไพ่สำรับหนึ่ง แล้วก็สุ่มดึงออกมา ใบหนึ่งเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้ เลขอะไร ใช่ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้น ตัวแปรสุ่ม random variable เป็นฟังก์ชัน ค่าเป็นจำนวนจริงซึ่งกำหนดโดยแต่ละสมาชิกในปริภูมิตัวอย่างใน sample space ให้ตัว S แทน นะต้องนึกถึงเรื่องความน่าจะเป็นนะคำว่า sample space มีโดเมนเป็นปริภูมิตัวอย่างและมี range เป็นเซตของจำนวนจริง เราเรียกสมาชิกของ range ของตัวแปรสุ่มว่าค่าของตัวแปรสุ่ม สมาชิกของ range เป็นค่าตัวแปรสุ่ม ของซึ่งแต่ละค่า ที่เกิดขึ้นด้วยความน่าจะเป็น ค่าหนึ่ง อันนี้เป็นคำจำกัดความ นะแล้วมันก็จะงงหน่อยนะเดี๋ยวดูตัวอย่างก็จะแล้วก็นึกถึงตรงนี้ก็จะเข้าใจขึ้น เขานิยมใช้ตัวแปรสุ่มภาษาอังกฤษตัวใหญ่เนาะ แทนตัวแปรสุ่มคือ x y z ตัวใหญ่เช่น แล้วก็ใช้อักษรตัวเล็กภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก เป็นแทนค่าตัวแปรแทนค่าตัวแปร เดี๋ยวก็รู้เรื่อง มีตัวอย่างประกอบอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง ทดลองโยนเหรียญหนึ่งอัน3ครั้ง เหรียญหนึ่งอันโยนไปครั้งที่หนึ่ง เหรียญหนึ่งอันโยนครั้งที่สองโยนครั้งที่สาม เพราะฉะนั้น โยนไปเนี่ยถ้าไม่ออกหัวตัว h ใช่ไหมก็ออกก้อยไม่ออกหัวก็ต้อง หงายออกมาเป็นก้อยถ้าไม่หงายหัวก็ต้องออกเป็นก้อย สามเหรียญเหรียญที่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสาม h แทนหัวแล้วก็ t แทนก้อย ตัวแปรสุ่ม x คือถ้าหากว่า x ตัวแปรสุ่มที่เราต้องการตัวแปรสุ่มต้องการเกิดจำนวนหัวที่เกิดขึ้นเมื่อโยนเหรียญหนึ่งอันสามครั้งจำนวนหัวที่เกิดขึ้นได้ 1อัน3ครั้งนะ จำนวนหัวที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นครั้งที่1ไม่ออกหัวก็ก้อยครั้งที่2เหรียญครั้งที่2 1อัน3ครั้งเหรียญครั้งที่2ไม่หัวก็ก้อยครั้งที่3ไม่หัวก็ก้อยเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าจำนวนหัวที่เกิดขึ้นเพราะนั้นหัวที่เกิดขึ้น อาจจะโยน3ครั้งเนี่ยไม่เกิดหัวเลยก็เป็น0ใช่ไหมไม่เกิดหัวเลย โยน3ครั้งเกิดหัวแค่ครั้งเดียวนอกนั้นก้อยหมด โยน3ครั้งเนี่ยเกิดหัวขึ้นมา2ครั้ง ใช่ไหม โยนเนี่ยเกิดหัวทั้ง3ครั้งเลยเพราะนั้น x ก็มีค่าเป็น0เป็น1เป็น2เป็น3ได้ x เป็น จะได้ว่า x หรือแปลศูนย์เป็นได้ก็คือ0 1 2 3เพราะ x เป็นสมาชิกของ0 1 2 3เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียน จะได้ sample space ออกมาเป็นอะไร sample space หมายถึงว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น เหรียญแรก ครั้งที่1ไม่ใช่เหรียญเนี่ยครั้งที่1เหรียญอันเดียวนะครั้งที่1ไม่หัวก็ก้อยใช่ไหม ต่อไปโยงไปครั้งที่2โยนครั้งที่2เหรียญไม่ออกหัวก็ต้องออกก้อยโยนครั้งที่3ไม่ออกหัวก็ต้องออกก้อย ตรงนี้ใช่ไหมแยกเป็นหัวแล้วก็ก้อยนักเรียนก็จดไปด้วยนะ อ้าว โยนครั้งที่1ออกก้อยครั้งที่2อาจจะหัวหรือไม่ก็ออกก้อยครั้งที่3ไม่ออกหัวก็ต้องออกก้อย ไม่ออกหัวก็ต้องออกก้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เขียนเป็นเหตุการณ์ โยนครั้งที่1ออกหัวครั้งที่2ออกหัวครั้งที่3ออกหัวก็ใส่ไปหัวหัวหัว กรณีหนึ่ง โยนครั้งที่1ออกหัวครั้งที่2ออกหัวครั้งที่3ออกก้อย หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยหัวต่อไปหัวก้อยก้อย เนี่ย ถ้าจำง่ายๆก็เขียนหัวไป4กรณีหัวหัวหัวแล้วก็หัวหัวหัวก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อย ต่อไป โยนเหรียญครั้งที่1อาจจะออกก้อย นะ ก้อยหัวหัวใช่ไหม ก็จะเป็นงี้ก้อยสี่กรณีแล้วก็อะไร ก้อยหัวหัว หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยอันนี้คำว่า ก้อยทีทีทีก็คือโยนครั้งที่1ก็ได้ก้อยครั้งที่2ก็ได้ก้อยครั้งที่3ก็ได้ก้อยใช่ไหมไม่ออกหัวเลย รวมทั้งหมดกรณีทั้งหมดจะเป็น8กรณี เพราะฉะนั้น sample space เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เป็นตามนี้นี่ไงเขาเขียนย้อนกลับกันมานะ หัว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  หัวก้อยหัวก้อยหัวอะไรอย่างเงี้ยนะมาตรงเนี้ยตรงกันเลย ไล่ตรงนี้ใช่ไหมขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหม ไอ้ตรงนี้เขาเอาก้อย เหรียญแรกออกก้อยก่อน อันนี้ครั้งที่หนึ่งออกก้อยก่อนก้อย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 นำหน้าก่อน ก็1 2 3 4 5 6 7 8ก็นี่เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8มี8คนตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า sample space sample space P A space S P A sample space เรียกตีปา sample space ก็คือปริภูมิตัวอย่างเขาแปลว่าปริภูมิ ตัวอย่าง sample แปลตัวอย่าง space ปริภูมิเขาแปลปริภูมิก็ จะเข้าใจยากกันอีกเราเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า sample space ปริภูมิตัวอย่าง คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะ อ้าว ทีนี้เราสนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหัว นะแต้มขึ้นหัว ก็ x เป็นหน้าที่x เป็นจำนวนหัวที่ขึ้นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครั้งที่สามนะหัวครั้งที่ s เท่ากับศูนย์เป็นค่าต่อเมื่อผลการทดลองเป็นไม่ขึ้นหัวเลยใช่ไหมก็เป็นก้อยก้อยก้อยขึ้นก้อยหมดก็มากรณีนี้ ใช่ไหม ก็ h วงเล็บก้อยก้อยก้อยเท่ากับศูนย์ x เท่ากับหนึ่งก็ต่อเมื่อผลการทดลองเป็นมีหัวขึ้นหนึ่งครั้ง มีหัวขึ้นหนึ่งตัวก็คือหัวตัวหนึ่ง จะอยู่ตรงข้างตรงนี้ก็ได้ตรงกลางก็ได้อยู่ตัวอันแรก อย่างนี้ใช่ไหมมีหัวขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ดูในนี้ก็เหมือนกันหัวขึ้นตัวเดียว ก็จะมีอะไร ตรงนี้ใช่ไหมหัวขึ้น ครั้งหนึ่ง หัวขึ้นครั้งหนึ่งนะ TTH นี่หัวขึ้นครั้งใช่ไหมก็มีสามกรณี นะก็จะได้ นะเขียนแทนด้วย HCT เมื่อ x เป็น1เมื่อ x เป็น1 x เป็น1 x ก็คือ หัวนะจำนวนหัวจำนวนครั้งที่เกิดขึ้นหัว ต่อไป x แทนมีค่าเป็น2เป็น1เป็น0 x แทนเป็น2การทดลองเป็นมีหัวขึ้น2ครั้งใช่ไหมหัวขึ้น2ครั้ง หัวขึ้น2ครั้งครั้งที่1ก้อยครั้งที่2หัวหัวครั้งที่1ขึ้นหัวครั้งที่2ก้อยครั้งที่3หัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็หัวหัวแล้วก็ก้อย ก็มีในเนี้ยเลือกมามี3กรณีก็มีh x เป็น2 s ก็คือขึ้นหัว2 s เท่ากับ2อันนี้เท่ากับ2เท่ากับ2ตามลำดับก็ อ่ะ คุณเข้าใจนะอันนี้การทดลองสุ่ม ต่อไป x จะมีค่าเป็น3ก็ต่อเมื่อขึ้นหัวหมดทุกหมดเลย นะขึ้นหัวทุกกรณี h h h เขียนแทนด้วย x แล้วก็ h h h เท่ากับ3 x เป็น3อันนี้เป็นให้เห็นชัดๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ ดังนั้น x เป็นฟังก์ชันที่มีค่าจำนวนจริง ซึ่งกำหนดโดยสมาชิกของ sample space มีค่าจำนวนจริง x มีค่าจำนวนจริงเป็น0เป็น1เป็น2เป็น3ซึ่งกำหนดโดยสมาชิกของ sample space อ้าว ต่อไปหัวข้อต่อไปเนาะ ตัวแปรสุ่มแบ่งออกเป็น2ชนิดตามลักษณะที่ไปได้ของตัวแปรสุ่มดังนี้1ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง อันนี้จะ ยากขึ้นนิดนึงแล้ว ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง discrete ไม่ต่อเนื่อง discrete แปลว่าไม่ต่อเนื่องเนาะ discrete ไม่ต่อเนื่อง และนั่นเป็นตัวแปรสุ่มที่มีค่าเป็นไปได้ทั้งหมด อยู่ในเซตที่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ หรือค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่มสามารถเขียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ ทั้งนี้เซตของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องอาจเป็นเซตของจำนวนจำกัด หรืออนันต์ก็ได้ เขามีบอก ดูตัวอย่างก็จะเข้าใจขึ้นตัวอย่าง ตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่อง ทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน นะนักเรียนนึกถึงการทอดลูกเต๋าสมมตินี่ลูกเต๋านะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม แต้มลูกเต๋าเนี่ยแต้ม1 2 3 4 5 6อันนี้ออกลูกนี้อีกลูกหนึ่งลูกเต๋านะก็จะมีแต้ม1 2ออก3ออก4ออก5แล้วก็ออก6คงไม่มีเต๋าอันไหนที่ทอดมาปั๊บปีกกระเด็นออกมาแผ่ออกมาแล้วก็เป็นเลข7ไม่ใช่นะ มีแค่6แต้ม เต๋ามนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนั้นในการทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้งถ้าตัวแปรสุ่มคือผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋า เอาผลบวกของแต้มมาบวกกันเพราะอย่างเช่นแต้มต่ำสุดนี่ลูกแรกออก1ลูกหลังออก1ผลบวก1บวก1ก็ต้อง เริ่มตั้งแต่2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผลบวกของแต้มลูกหน้าเต๋าทั้ง2เป็นเซตของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดตัวแปรสุ่มคือผลบวกตั้งแต่2 2แต้ม1บวก1เป็น2อาจจะ1บวกกับ2เป็น3ก็ผลบวกก็เป็น2แต้ม3รวมกันนะผลบวกของแต้ม ตั้งเริ่มตั้งแต่2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ก็มาจากลูกนี้ออก6ลูกนี้ออก6ใช่ไหม6บวก6เป็น12เพราะนั้น เซตนี้ เพราะนั้น ในการโยนเหรียญ1เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น นะ อันนี้เป็นค่าของ x ใช่ไหมค่าของที่ ผลบวกของแต้มของลูกเต๋าทั้งสองลูก ค่าเป็นนี้ อันตัวอย่างที่2ในการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งโยนเหรียญ1อันเหรียญก็น่าจะมีหัวแล้วก็มีก้อยใช่ไหม ตัวแปรถ้าตัวแปรสุ่มเป็น0เมื่อเหรียญขึ้นหัว และเป็น1เมื่อเหรียญขึ้นก้อย ถ้าขึ้นหัวให้ใช้เป็น0ขึ้นก้อยให้เป็น1เพราะนั้น ค่าเป็นไปได้ก็คือ0กับ1นะไม่ขึ้นหัวก็ต้องขึ้นก้อย เมื่อ0ขึ้นเป็นหัวและ1ขึ้นเป็นก้อยเขาบอกมาต่อไปที่3การโยนเหรียญ1เหรียญไปเรื่อยๆจนกว่าเหรียญนั้นจะขึ้นหัวจึงหยุด การโยนเหรียญ1เหรียญไปเรื่อยๆกว่าขึ้นหัวจะหมด เพราะนั้นสมมติมีเหรียญอันโยนไปเรื่อยเรื่อยๆโยนไปโยนไปโยนไป โยนไปถ้าขึ้นหัวเมื่อไหร่หยุดเพราะโยนครั้งแรกอาจจะเป็นก้อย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 พอครั้งที่5ปุ๊บอาจจะเป็นหัวก็ได้นะ ตัวแปรสุ่มคือจำนวนครั้งที่ต้องโยนจนกว่าเหรียญจะขึ้นหัว เซตของค่านี้เป็นไปได้ทั้งหมด ก็คือโยนครั้งเดียวอาจจะขึ้นหัวเลยก็ได้ใช่ไหมโยน2ครั้งอาจจะขึ้นหัวได้โยน3ครั้งอาจจะขึ้นหัวเลย3ครั้งจะขึ้นหัวก็ได้ โยน4ครั้งจะขึ้นหัวก็ได้เพราะนั้นค่าเป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่มก็คือ โยนครั้งเดียวขึ้นหัวก็ได้โยนต้องถึง2ครั้งจะขึ้นหัวโยน3ครั้งโยน4ครั้งเป็นไปได้หมดเลยจนถึง n นะบางทีอาจจะเป็นเหรียญประหลาดโยนไปโยนไปโยนไปโอ้โหตั้ง50ครั้งกว่าจะขึ้นหัวเนี่ย <laughs> เหรียญประหลาดสมมตินะ อันนี้เรียกว่าตัวแปรแบบไม่ต่อเนื่อง เป็นจำนวนจำนวนจำนวน นี่เรียกตัวแปรไม่ต่อเนื่องต่อไป อันที่สอง แบบมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะสับสนกัน ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องเมื่อกี้ไม่ต่อเนื่องนี้ต่อเนื่องก็ใช้คำว่า continuous random variable คือตัวแปรสุ่มที่เซตของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด ที่เป็นช่วง ที่เป็นสับเซตของจำนวนจริงนะ คือเป็นไปได้ เป็นช่วงจากช่วงหนึ่งไปช่วงหนึ่ง อย่างเงี้ย ในช่วงเนี้ยเป็นสับเซตของจำนวนจริง R เช่นอาจจะช่วง1ถึง5อะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นค่าก็จะเป็น1 1.1 1.2 1.3 1.1อะไรไปแน่นไปหมดเลยเป็นจำนวนจริงใช่ไหม ค่า เอาให้ตัวอย่างมาพูดงี้ก็ยังงงอยู่ไม่ค่อยเข้าใจ ดูตัวอย่างก่อนให้ตัวแปรสุ่มคือความสูงเซนติเมตรของนักเรียนความสูงเซนติเมตรนะนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่6ห้องหนึ่ง อาจกล่าวได้ว่าเซตของค่าเป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่มนั้น เป็นช่วง150ถึง190เซนติเมตร หมายว่าคนต่ำสุด150คนสูงสุด190เซน เพราะนั้นในช่วงนี้มันก็จะเป็น150เป็นช่วงถึง190ใช่ไหมตรงเนี้ย150 150.1 .2 .3 .4 .5 .8 .9 150 100 133 145 100 189.1 89.2เต็มแน่นหมดเลยใช่ไหมอันเนี้ย ต่อเนื่องเห็นไหมต่อเนื่องไม่มีขาด เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยความสูงอาจจะตรงนี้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 แล้วแต่เป็นไปได้หมด นะ ช่วง150ถึง190บางคนอาจจะ 150.5 เซนบางคน 150.7 เซนบางคน 150.005 เซนอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ทุกค่า แต่ว่าเต็มที่ก็คือ แค่นี้190 อันนี้เป็นแบบต่อเนื่องนะ ตัวแปรสุ่มชนิดน้ำหนักกิโลกรัมของแตงโมที่เกี่ยวกับสวนแห่งหนึ่งอาจกล่าวว่าเซตของค่าเป็นทั้งหมด ตัวแปรสุ่มในช่วง1ถึง6กิโลกรัม เพราะ1ถึง6ก็อย่างเงี้ย ถือว่าต่อเนื่องอาจจะเป็น1 1.1 1.01 1.1อะไรไล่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 จนกระทั่งถึง6เต็มไปหมดนะช่วงปิดจาก1ถึง6 1ถึง6ก็ เป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องต่อไปให้ตัวแปรสุ่มคือระยะเวลาชั่วโมงตัวอย่างเนาะ นับจากปัจจุบัน เกิดแผ่นดินไหวครั้งต่อไปจากปัจจุบันคือขณะนี้ จนกระทั่งจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งต่อไปเนี่ย นะเวลาชั่วโมงสมมตินั่งตรงนี้อีก1ชั่วโมงอาจจะเกิดแผ่นดินไหวจังหวัดลำปาง ไปเป็น1ชั่วโมง2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 2 3 100 พันหมื่นแสนละอาจจะเป็นล้านชั่วโมงแล้วถึงจะเกิดแผ่นดินไหวที่ลำปาง หรือโหมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะนั้นก็เริ่มตั้งแต่0เริ่มต้นระยะเวลาใช่ไหม0 ชั่วโมงเริ่มไปก็ ไปกระทั่งจนถึงอนันต์ ไม่รู้มันเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือระยะตรงนี้เป็นช่วงที่ต่อเนื่อง นะ สรุปมีไม่ตัวน้อยก็ไม่ต่อเนื่องทีนี้ให้เรียนทำแบบหัดแล้ว แบบหัดทั้งหมดมาดูหน้าที่ หน้าต่อไปหน้าที่3ข้างล่างหน้าเป็นดำๆตรงเนี้ย หน้าตรงนี้เป็นเช่นหน้าตรงนี้หน้าที่3ใช่ไหม หน้าที่3ก็ดำๆหน้าอยู่ข้างล่าง แบบหัดที่ 3.1 เรื่องตัวแปรสุ่ม random variable ให้พิจารณาว่าอันไหนต่อเนื่องมันจะมีทั้งหมดอยู่6ข้อไปทำให้ดูบางส่วนให้เรียนไปทำนะ 1จะพิจารณาว่าตัวแปรสุ่มต่อไปนี้เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องหรือต่อเนื่อง ตอบว่า ตัวแปรสุ่ม x ข้อ1ทำให้ดู x i คือจำนวนข้อสอบที่ตอบถูก จำนวนข้อสอบจากจำนวนข้อสอบปรายทั้งหมด50ข้อ จำนวนข้อสอบที่ตอบถูกการสอบของเรียนคนหนึ่งเพราะนั้นนักเรียนคนหนึ่งอาจ จะตอบถูกจำนวนข้อสอบที่ตอบถูกนะ เพราะนั้นอาจจะ ไง จำนวนข้อสอบที่ตอบถูก อาจจะถูกก็ต้องสตาร์ตตั้งแต่เท่าไหร่1ข้อใช่ไหม นะ แต่ว่าถูก1ข้อก็นับเป็น1เพราะนั้น ก็เป็นเซตของ1อาจจะถูก2ข้ออาจจะถูก3ข้อ4ข้ออาจจะ5ข้อ6ข้อ7ข้อก็ได้แค่นี้7ข้อจาก50ถึง10ถึง11อาจจะถูก49ข้ออาจจะถูกถึง แค่เก่งก็ถึงอะไร50ข้อ เพราะอันนี้ ถือว่าไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่อง ก็ มันก็คล้ายๆตัวอย่างนี่เนาะ ใช่ไหม ข้อ1ไม่ต่อเนื่องอ้าวนักเรียนทำข้อ2ทำข้อ3เดี๋ยวทำข้อ4ให้ดูหน่อย ตัวแปรสุ่ม x คือน้ำหนักกิโลกรัมของทารกแรกเกิดโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ทารกแรกเกิดเนี่ยเด็กที่เกิดเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่น้ำหนักจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งใช่ไหม โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโรงพยาบาลแห่งนั้นน่ะสูงสุดก็ตรงเนี้ยกี่กิโลกรัมไม่รู้ นะ น้ำหนักเด็กอาจจะ บางคนเขาเรียกเป็น 3,000 กรัมก็คือ3กิโลกรัม3กิโลกรัมเด็กก็จะตัวใหญ่ตัวอ้วนหน่อยถ้า2กิโลกรัมเนี่ยก็จะตัวเล็กหน่อย นะถ้า1กิโลกรัมต้องใส่มันจะไม่รอดเนี่ยนะต้องใส่จะตาย ก็แล้วแต่ นักเรียนคลอดออกมาแม่เขาจะบอกไม่กี่พันกรัมบางทีเขาบอก 3,200 โอ้เด็กตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ทั้งหมดใช่ไหม เด็กแรกเกิดไล่ไป จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบต่ออะไร ต่อเนื่องข้อ4แบบต่อเนื่องนะ ทำข้อให้ดูข้อหนึ่ง ตัวแปรสุ่ม x ทั้ง5คือจำนวนลูกค้าคนที่มาใช้บริการในธนาคารหนึ่งระยะเวลา x คือจำนวนลูกค้า จำนวนลูกค้า คน ที่มาใช้บริการในธนาคารแห่งหนึ่งระยะเวลาจากนี่ถึงนี่ จำนวนลูกค้าอาจจะมาใช้1คนก็ได้2คนก็ได้3คนก็ได้4คนก็ได้ใช่ไหม ไปถึง จำนวนคนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันตรงทั้งหมดกี่คนเนาะตรงนี้ ถึง n เนาะ n ระยะเวลาช่วง9โมงถึงเที่ยง เวลาเขาถามจำนวนลูกค้าคน เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะ คนไปถึง n ใช่ไหม เป็นไปได้ถึง n เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ไม่ต่อเนื่องนะเพราะจำนวนลูกค้าเนี่ยไม่ต่อเนื่อง อ้าวข้อที่เหลือไปทำนะ ก็การบ้านให้ไปทำเนาะวิดีโอชุดนี้ก็แค่นี้